สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับพี่น็อตอีกแล้วนะครับ ในเกม Bad Dream Graveyard นะครับผมเป็นซีรีส์ภาคที่สองครับจาก Bad Dream Butcher นะครับผมก็จากเออภาคที่แล้วนะครับ คนดูที่ชอบเขาก็ชอบเลยนะก็มาต่อกันที่ภาคสองครับ จริงๆมีหกภาคครับก็ลองดูกันกัน Graveyard นะครับเพราะว่าสุสานนะครับผมก็ฝันร้ายนะครับผมตอนสุสานนะครับโอเคเข้าไปดูเกมกัน โอเค ambient เริ่มมาแล้วครับผมอย่างว่าครับมันเป็นเป็น jump scare นิดๆครับแต่ออกแนวเป็นเอ่อ point and click puzzle อะไรว่ากันไปครับ ตอนนี้อ้าวหล่นมาซะงั้นหยิบได้ไหม ไม่ได้เอาป้ายหลุมศพ ชี้อะไรแตกตรงนั้น อันนี้ไม่เคยเล่นเลยครับผม อาจจะงงๆนานอยู่นะอ๋ออันนี้เขาพัฒนานิดนึงครับ ให้รู้ว่าเส้นทางไหนไปได้ครับภาคที่แล้วคือไม่มีบอกครับเดินกันตายแหกเลย อันนี้มีหนำหนามมีป้าย มีก้อน ผึ้งที่ตายแล้วนะครับผมหน้าตาหลอนๆมีอีกา ที่หน้าตาท่าทางจะกวน <laughs> กวนตีนแหม่งๆนะครับผมทำอะไรกับมันได้บ้าง ป้ายหลุมศพ กองนี้ ไม่ได้ไปทางซ้ายอีกนิดนึงนะครับผมหลุมศพหน้าต่าง กองน้ำอุ้ยอะไรอะนะครับผมโอเค มีถังน้ำที่ทำน้ำล้มมาแล้ว มีบางอย่างเมื่อกี้เป็นรูปจับ มีแบตเตอรี่นะครับผม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ประตูเปิดไม่ได้ลูกบิดหายไปนะครับผมลงมาทางนี้ทางเก่างั้นขึ้นไปทางนี้แล้วกัน ใครอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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 ห้ามจิ้มสินะ โอเคเข้าใจละ อย่าได้สนใจเด็กคนนี้เขา จิ้มจิ้มผ่านผ่านมีก้อนหิน เอาก้อนหินมาปาหัวเด็ก ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับผม โอเค เราอย่าใส่ใจเด็กมันมากนะครับ เรานั้นอยู่เกินที่มือจะเอื้อมถึง เด็กน่าจะเฝ้าอะไรสักอย่างว่าพอหลุมศพหลุมนี้นะครับ มันมีเครื่องหมาย question mark สงสัยอยู่ เราได้ก้อนหินเหรอ มาปากระจกหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ ย้อนกลับมา ก้อนหินมาปานก ปานกปาก้อนหิน ไม่ใช่ โอเค ทางข้างล่างล่ะ มีตุ๊กตาหมี ที่เก็บได้ไม่มีชื่อแต่รู้ว่าคือตุ๊กตาหมีแน่นอนนะครับผม มีใยแมงมุม อ๋อ เอาเศษผึ้งนะครับ มาให้แมงมุมกิน แล้วก็หยิบ empty jar นะครับผม หรือโหลแก้วเปล่าๆนะครับผมมา เอเฮไปทางไหนต่อ โหลแก้วเปล่าทำอะไรไปใส่น้ำเปล่าไม่รู้นะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยว โอเค เข้าใจละ หรือว่ามาจับนก ไม่เกี่ยว โอเค เข้าใจละ ลงมาก่อนละกัน ปั๊บ เจอนกห่านหงส์ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับผม หรือว่าเป็ด เอ่อ ก้อนที่พื้น มีรูปว่าห้ามหมีเข้า แต่เรามีหมี โอเคนะครับผม มีสวิตช์ที่เอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไป และสวิตช์น่าจะกดได้ เข้าใจละ ขอหาของก่อนนะ โอ้เย โอเคครับกดสวิตช์เข้ามา สวัสดีครับผม มาส่งพิซซ่าครับ พิซซ่าจากเฟซแบร์นะครับผมเพราะมันมีตุ๊กตาหมีเท็ดดี้อยู่ ฮัลโหล จะเปิดให้ผมไหมผมจะกดจนกว่าคุณจะออกมาด่าพ่อผม อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไม่น่าทะลึ่งเลยแป๊บนึงนะ โอ้ย ใจแวบเลย อันนี้นะครับผมตุ๊กตาหมีเปลี่ยนไป อ๋อ หมีเป็นตัวแทนร่างกายของเราครับเพราะภาคที่แล้วนะครับ จะเป็นนิ้วมือทั้งห้า ตอนนี้ตุ๊กตาหมีครับเสียไปแล้วหนึ่งนะครับผม หมายความว่าเราเหลือชีวิตอีกสี่ครับ เอ่อ เพราะว่ารวมหัวแล้วน่าจะสี่ครับ มีเต็มห้า โอเค ตกใจเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> กดเล่นๆนั่นโผล่มาจริงๆ โอเค เหมือนจะเป็นหนอนสักอย่างหนึ่งแต่ทำอะไรไม่ได้ มีแก้ว มีมีด มีแก้วน้ำที่หก มีหมอน มีลูกบิด เอาไปเปิดตัวโน้นแน่เลย ห้องนี้นี่คือตุ๊กตาหมี ที่ออกมาหลอกเราเปล่า ไม่น่าใช่นะ ประตูห้องนี้คือห้องที่ออกมา ไม่มีอะไรเข้าใจละ เอ่อ ขอกลับไปใส่ลูกบิดก่อนได้ไหมอ่ะ รู้อ๋อนี่ทางเก่านี่คือสุดทางแล้ว โอเคครับ ต้องกลับไปใส่ลูกบิด มีลูกบิด มีโหลเปล่า มีก้อนหิน มีมีด ทำอะไรได้บ้าง อ๋อ มีโหลมาเก็บ เออ แมลงวันนะครับผม ในโหลนะครับผม เอาแมลงวันในโหลมาใส่ที่นก ไม่เกี่ยว นี่ เอาแมลงวันปล่อยไปในนี้เหรอ แล้วเราได้อะไรอ่ะ ใส่อีกได้ไหมอ่ะ ใส่ไปแล้วได้อะไรอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ ใส่อีกได้เปล่า ไม่ได้ด้วย เราพลาดอะไรไปเปล่าวะ ก็ใส่ไปในนี้ก็ถูกแล้วนี่ ไม่รู้ครับ เอ่อ เจอแมงวัน โอเคครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอาไปปล่อยในโน้นไม่รู้ถูกหรือผิดนะ มีลูกบิด เปิดประตูเข้าไป โอเคครับ จิ้มไม่ได้ แสดงว่าน่าจะปลอดภัย มีเกลือ เริ่มกลัวไม่ไว้ใจเด็กคนนี้เลยอะ โอเคนะครับ มีนาฬิกา มีลิ้นชักที่เปิดไม่ได้ บนเก้าอี้มีถังน้ำ ลูกบิดเปิดไปทางไหนไม่ได้ ทางซ้ายไม่ไป ไปไม่ได้ครับ โอเค และบนนี้มีอะไรไหม เตียงหมอนไม่ได้ เราได้เกลือมาใช่ไหม เกลือเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เอามีดไปฆ่าเด็กป่ะ ไม่ได้ เด็กเงียบครับผม ร้องแค่รอบเดียวแล้วก็ไม่ร้องอีกเลย โอเคนะ มีก้อนหินเหรอ ต้องดูความเป็นไปได้ เอาแมงวันมาปล่อยอีกรอบหนึ่ง ไม่มีอะไรอีกแล้ว ทางนี้ลงไปได้ไหมอ่ะ เหมือนจะมีเป็นอะไรขึ้นมาสักอย่าง ต้องเดินหาไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่รู้ว่าคำตอบมันคืออะไร เป็น point and click ครับ โอเคนะ แล้วจะเอามือมาจับอกทำไมเมื่อกี้ตกใจไง โอเค เป็ดเหรอ ต้องเริ่มหาละ เริ่มยากขึ้นมานิดนึงละ เราได้เกลือเหรอ เกลือมาใส่ไอ้หนอน โอเคเข้าใจแล้วครับ แล้วก็เก็บแมงวันอีกนิดนึง มันเป็นตัวอะไรไม่รู้แต่แพ้เกลือ โอเคนะ แล้วก็เอาแมงวันไปใส่โหลนั่นแน่เลย ใส่อีกรอบนึงได้ไหม ได้แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เราพลาดอะไรไป แมงวันใช่หรือเปล่า ต้องมีจุดที่แมงวันยังอยู่ เพียงแต่ต้องเอามีดหรือหิน หรือสักอย่างหนึ่งนะ โอเคหาก่อนนะ ไม่เกี่ยว รอบๆนี้ไม่มีอะไร กลับขึ้นไป รอบๆนี้ต้นไม้ เอามีดมาทำอะไรได้ไหม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย หินล่ะ เมื่อกี้เหมือนชี้ๆมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ทางเดินไม่ใช่ ทางเดิน ไม่เกี่ยว ป้าย หิน ต้นไม้ ขอหาก่อนนะ นกกาไม่เกี่ยวเหรอ เอาหินปามันไม่ได้เหรอ ทางนี้ลงไปไม่ได้ และน้ำที่ล้มเนี่ยคืออะไร คลาดนี่คืออะไร กระจก เราพลาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะ ขอหาก่อนนะครับ อุ้ยอ๋อ เอาตุ๊กตาหมีมาตั้งตรงนี้ได้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้จิ้มมั่วๆไม่รู้ แล้วเด็กล่ะ เอาตุ๊กตาหมีมาตั้งแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ เมื่อกี้จิ้มมั่วๆนะ ไม่รู้ว่ามันจะมานั่งได้ ประตูทางซ้ายไปไม่ได้ ออกมาเข้าใหม่ อ๋อ โอ้ยตกใจ ตุ๊กตา อุ้ย โทษทีโทษ อุ้ย อะไรวะน่ะ มีตัวไม่รู้มาจับตุ๊กตาหมี เหมือนชีวิตของตุ๊กตาหมีจะหายไปอีกชีวิตหนึ่งครับผม เราเหลืออีกแค่ประมาณสามแน่เลย มีแมลงวันอีกตัวหนึ่งที่หัวใจ พร้อมกับกระดาษ Wanna be my girlfriend อยากเป็นแฟนฉันไหม เอ่อ กากบาทคำว่า yes และกลายเป็นคำว่า no ครับ เอ่อ ประตูซ้ายเปิด แมลงวันอีกตัวหนึ่ง โอเค ยังไม่ได้ครับ เพราะว่าต้องเอาแมลงวันไปใส่โหลนั่นก่อน โอเคนะ อีกแค่ตัวเดียว ขนคอลุกอะเกมนี้มัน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 น่ากลัว jump scare นิดหน่อยครับ แต่มันน่ากลัวบรรยากาศ โอเค แมงวันอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย นี่คืออะไร ก้อนหินทุบเข้าไป ตุ๊กตาโยนเข้าไป แล้วตุ๊กตาเปิดประตูให้ได้ด้วย ขอถอยก่อนได้ไหมอะ บรรยากาศไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่เลยห้องนี้ เอามีดให้ตุ๊กตา กลัวกลัวกลัว <laughs> น่าแปลกพี่น็อตกลัวอะไรพวกนี้จัง บรรยากาศมันดูไม่ชอบมาพากลไงก็ไม่รู้อะ เหมือนต้องทิ้งต้องทิ้งมีดไว้ให้ แล้วจะเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า พอเราออกจากห้องมันจะเริ่มทำกิจกรรมกันสักอย่างหนึ่งพอเข้าไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ เหรอ ไม่มีใช่ไหม เอามีดให้แล้วนะ จบกันแล้วนะ หายกันแล้วนะ ไม่มีนะ โอเคนะ จบนะ จบนะ โอเค มันจะเอามีดมาไล่ฆ่าเราหรือเปล่า ไม่มั้ง ก็หมดแล้วนะ ยังเหลืออีกเหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ กวนนี่คืออะไร เราให้มีดไปแล้ว อะไร อ๋อ จิ้มตรงนี้ได้อะเพิ่งเห็น เมื่อกี้จิ้มมั่ว ได้ได้เลือดขึ้นมา เอาเลือดให้นี่ พอไอ้นี่เปื้อนเลือดแล้ว ก็ต้อง ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ สักอย่างหนึ่งเหรอ เปื้อนเลือดแล้วออกจากห้องเข้าไปใหม่ ออกจากห้องเข้าไปใหม่ ไม่เกี่ยว และนี่คือซากศพสักอย่างหนึ่ง มีอะไรที่เรายังพลาดไปสักอย่างอยู่ เพียงแต่เราไม่รู้ ซากปลา กล่องนี้ หัวใจ มันต้องเก็บของเหลวเหรอ น้ำหรือเปล่า ไม่ใช่ น้ำนี่ไม่ใช่ พลาดอะไรสักอย่างไปสินะ อืม กล่องก็มีกล่องมาให้ กล่องอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ โอเค ชีวิตเราเหลืออีกแค่สองชีวิตครับผม มีลูกโป่งเหรอ ยิ้มซะ มีสปริง โอเคครับ มีหัวกะโหลก มีลูกโป่งให้มา มันน่ากลัวที่บรรยากาศเกมนี้ สปริงเหรอ เอ้า ชะงั้น สปริงหยิบมาได้ เอ่อ wooden head เป็นหัวไม้ เป็นนกหัวไม้ปลอมๆนะครับผม นกหัวไม้ปลอมๆเหรอ ชีวิตเราจะไม่พอสิ กลัวจะแพ้เกมเนี่ยเพราะชีวิตไม่พอจัง จริงๆมันมีคนเล่นที่ทำให้ได้ร้อยร้อยร้อยเต็มนะครับ คือเล่นแบบแบบว่าเล่นวิธีที่แบบว่าไม่ไม่เสียพวกชีวงชีวิตอะไรเลยนะ แต่ว่าเราเล่นอย่างนี้ดีกว่าเล่นแบบครั้งแรกอะ first touch ไปเลยนะ ถ้าแบบเราไปศึกษาเมื่อก่อนเกมมันก็ไม่น่ากลัว โอเค เราได้สปริงได้หัวไม้ เอาหัวไม้ไปให้นกหรือเปล่า หรือว่าอะไรอ่ะ ก็มีหัวไม้แล้วนี่ไง นกไม่เอาเหรอ มันขาดอะไรไป นี่ก็ไม่นะ นาฬิกาเหรอ ในนี้มีนาฬิกาอะไรหรือเปล่า เอ็ม เอาหัว อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนีหนี ชีวิต หมดแล้วฮะ แสดงว่าตายรอบนี้ตายแน่นอนใช่ไหม ทำไมเสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นอย่างนี้อ่ะ โอเคครับ รู้สึกว่าไอ้ตัวนั้นจะหนีไป แล้วข้างนอกจะเป็นยังไง ออกไป เก็บไม่ได้ อุ้ยต้นตีน ขนลุก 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 มึงนะ เออ ดนตรีเหมือนมันกำลังไล่เราเลยอะ หรือว่าไม่ใช่ ประตูห้องนี้ไม่ใช่ เหลือ empty jar อีกอันเดียว ไอเทมที่เรามีทั้งหมดตอนนี้เหลือแต่โหลเปล่าครับ ซึ่งตอนนี้ชีวิตหมดแล้วตายคือจบเกม โอ้ยเด็กตัวนี้โดนฆ่าเฉยเลยเว้ย และนี่คืออะไรเปล่า มีบ่ออะไรไหม แล้วหัวเขาหายไปไหน โอเค โอเค แค่อย่างเดียวสินะ มีอะไรที่เราต้องเอาโหลเปล่าเก็บได้บ้าง เริ่มคลิกมั่วแล้วครับตอนนี้ ในนี้เดินไปไหนไม่ได้เลย สุดทางแล้ว มีซากนก อ๋อ แมลงวันตัวสุดท้ายสินะ ใส่เข้าไป จบแล้วเหรอ มีแมลงวันอีกไหม ไม่มีแมลงวันอีกเหรอ แมลงวันอีกไหม โอเค มีแมลงวันอีกตัวหนึ่ง โอเค เก็บ ในห้องนี้ไม่มี เก็บแมลงวันตัวสุดท้ายสินะ จบ จบไหม ได้ sticky glue เหรอครับผม เป็นอะไรอ่ะ G W O เหรอ ไม่ ไม่ใช่ glue ที่หมายว่า หมายความว่ากากาวนะ นิวเล่นอะไรอยู่ป่ะ เอ่อ เปิด Google Translate ให้หน่อยสิ หา G W O ให้หน่อยว่าแปลว่าอะไร เออ ใช่ คำนี้ไม่ ไม่รู้ความหมาย รู้ว่า sticky แปลว่าเหนียว G W O อ่ะ พอดีฉันไม่ได้โทรศัพท์มาไว้ตรงนี้ ฮะ มีความหมายอย่างอื่นไหม สารที่หนาเหรอ น่าจะเป็นมวลสารหนาแน่นสักอย่างครับ เอ่อ กูเหรอ ได้ไอ้นี่ ไปใส่หัวเด็ก มาอุดเลือด แล้วยังไงต่ออ่ะ ไอเทมเราหมดทุกชิ้นแล้วนะ ไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้ ก้างปลา จะจบเกมยังไงแค่นั้นเอง ไอเทมหมดทุกชิ้นแล้ว ไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย มีอะไรมาตามล่าเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราอุดไปแล้ว เครื่องหมายคำถาม อุดไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นนอกนี้อีกไหม กลับไป นก ไม่เกี่ยว กลับไป ไม่เกี่ยว กลับไป ไม่เกี่ยว กลับไป ไม่เกี่ยว อ๋อ หัวเราอยู่นี่ โอเค เข้าใจแล้วครับผม ต้องเอาหัวไปใส่หัวเด็กนั่นแน่เลย โอเค เข้าใจแล้ว โอเค ขนลุก กลับกลัวเกมแบบนี้นะพี่น็อต โอเค จบเกม จี เอ็น นะครับผม ทำนิ้วโป้งให้ด้วย เยี่ยมไปเลยจอร์ด โอ้ย นะครับผม มีอีกสี่ภาคที่เหลืออยู่ครับใน Bad Dream นะครับผม ใครที่ชอบกันก็คงจะมีให้ดูกันจนจบซีรีส์นะ เดี๋ยวจะทำให้จบกันเลยนะครับผม สำหรับ Bad Dream Graveyard นะครับผม ซีรีส์เป็นสุสานนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ตามรับชมซีรีส์ Bad Dream นะครับผม ตอนนี้นะครับกันจนจบเลยนะ ใครดูจบแล้วชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ อย่าลืมเม้น อย่าลืม sub นะครับ บอกด้วยแล้วกันถ้าชอบ อย่าลืมไลค์ จะได้รู้ว่าเรตติ้งว่าคนชอบเป็นยังไงนะ แล้วก็โอเค อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ อย่าลืมเม้น อย่าลืม sub นะ ดึกแล้วด้วย เดี๋ยวเคลียร์งานตัวอื่นต่อ เดี๋ยวเจอภาคสามครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ